สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มปอกไข่เยี่ยวม้าเจอลายแปลกคาใจกินได้ไหมชาวเน็ตลั่นเจอของดีเข้าแล้วเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมากเมื่อชายหนุ่มรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคเผยให้เห็นภาพของไข่เยี่ยวม้าที่มีลายสวยสุดแปลกตาพร้อมกับถามด้วยความสงสัยว่าแบบนี้กินได้ไหมบอกเลยงานนี้ทำเอาชาวเน็ตถึงกับตาลุกวาวพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยทีเดียวโดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าปอกไข่เยี่ยวม้าเจอลายสวยมากๆคือลายอะไรครับพร้อมกับเผยให้เห็นว่าเป็นภาพของไข่เยี่ยวม้าที่มีลวดลายสวยสุดแปลกตาโดยเป็นลวดลายแผ่กิ่งก้านคล้ายลายดอกดูสวยงามอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งนี้หลังจากภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์เป็นจำนวนมากซึ่งอย่างไรก็ตามได้มีผู้รู้เข้ามาไขคำตอบว่าลวดลายที่เห็นนั้นเกิดจากผลึกเกลือที่เกิดขึ้นระหว่างการหมักจนตกผลึกเป็นลวดลายดังกล่าวซึ่งเรียกกันว่าลายดอกสนนับเป็นของดีหายากยืนยันว่ากินได้และอร่อยด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ